สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 5 Minute Casting โดยผมอาจารย์อั๋นบัณฑิตชูบุญทรัพย์ครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยในเรื่อง ความชอบที่เข้าใจมันใช่จริงหรือ เทคนิคการเปลี่ยนความชอบให้กลายเป็นเงิน สาเหตุคือนะครับในวันนี้มีคนถามเข้ามาครับว่า อาจารย์ครับผมมีทักษะแบบนี้แบบนี้นะ ความถนัดแบบนี้สามารถใช้โปรแกรมแบบนี้ได้ ผมควรเรียนคอร์สอะไรเพื่อไปหาเงินดี เป็นคอร์สที่ 1 หรือคอร์สที่ 2 ดีครับ มันก็ทำให้ผมนั่งกลับมาคิดเนาะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าเราจะมองที่ตัวเงินอย่างเดียวบางที เรามองตื้นเกินไปหรือเปล่าครับ อันดับแรกผมอยากให้คุณคิดก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณชอบทำคืออะไร ความถนัดของคุณสามารถแปลงรายได้ยังไง และแน่นอนครับเมื่อคุณทำงานนะครับ มันก็จะมีสิ่งที่คุณชอบและคุณไม่ชอบ คุณจะรับมือกับมันยังไงครับคำถามที่คุณควรจะถามนะครับก็คือว่า คุณรู้หรือยังครับว่าคุณชอบอะไรจริงๆ การค้นหาความชอบนะครับ มันก็เริ่มต้นด้วยการมองเข้าไปในตัวเองนี่แหละครับ ดูสิครับว่า เอ๊ะ อะไรนะที่ทำให้คุณทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุข อะไรที่คุณทำปั๊บแล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณจมลงไป ลืมตาขึ้นมาดูอีกที อ้าว นี่มันผ่านไปกี่นาทีแล้ว หรือนะครับ ถ้ามันมีเรื่องอะไรเนี่ยที่คุณชอบคุย ชอบศึกษานะหรือเราลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้แหละครับ น่าจะเป็นความชอบที่แท้จริงของคุณ วิธีการในการค้นหาตัวเองนะครับ ก็คือ 1 ลอง list ดูครับว่าไอ้สิ่งที่คุณชอบเนี่ยนะหรือชอบทำในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้อ 2 ครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทักษะอะไรบ้าง และข้อ 3 ครับ อันนี้ง่าย ๆ เลย คุณลองคุยกับคนใกล้ ๆ ตัวดูครับ แล้วคุณตั้งคำถามเขาเนาะว่า เอ๊ะ คุณเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยเก่งเรื่องอะไร แต่ถ้าคำตอบนั้นมันยังไม่ใช่คำตอบที่คุณต้องการจริง ๆ แล้วเนาะ หรือแบบยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่นะ ผมอยากให้คุณลองทดสอบง่าย ๆ นะครับ ด้วยการที่แบบว่า อย่างนักเรียนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะถามผมเนาะว่าจะเรียนคอร์ส Teacher Pay Teacher ซึ่งเป็นคอร์สที่ทำ Worksheet ขาย หรือจะเรียนอีกคอร์สหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สออกแบบหนังสือขายบน Amazon อันนี้ผมเลยบอกเขาว่า คุณก็ลองไปดูครับว่าถ้าเกิดคุณจะทำนะครับ อย่างแรกคุณลองไปดูเลยนะว่าคุณลองดู YouTube ครับ YouTube ที่เกี่ยวข้องกับ Worksheet หรือ Activity สำหรับเด็กครับว่าคุณดูแล้วคุณรู้สึกเพลินไหม คุณดูแล้วคุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าคุณจะไปสายงานออกแบบ คุณก็ไปลองดูครับว่าโปรแกรม Photoshop โปรแกรม Affinity Photo Affinity Publisher คุณไปลองฝึกลองทำดูแล้วเป็นยังไง คุณชอบไหมกับการที่ได้ทำตรงนี้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นง่าย ๆ ครับ ที่จะรู้ว่าคุณชอบอะไร จากนั้นนะครับคุณก็มาลองเปลี่ยนความชอบของคุณให้กลายเป็นรายได้ครับ จะเปลี่ยนยังไงล่ะ อันดับแรกครับ เปลี่ยนให้มันกลายเป็นสินค้าหรือบริการ เช่น ถ้าคุณชอบเขียนครับ คุณอาจจะเขียน ebook นะครับ แล้วก็ลงขายบน Amazon หรือในตลาดประเทศไทยก็ได้ ถ้าคุณชอบทำอาหารนะครับ คุณก็อาจจะทำแบบพวกคอร์สทำอาหารออนไลน์นะครับ หรือสอนสูตรทำอาหารต่างๆ หรือถ้าคุณชอบออกแบบครับ คุณก็สามารถรับงาน graphic design นะครับ หรือดีไซน์หนังสือไปขายบน Amazon ก็ยังได้นะครับ อันที่2ครับ เปลี่ยนความถนัดของเราเป็นการสร้างโอกาสครับ เช่น ทักษะของคุณเนี่ยมันสามารถ ช่วยอะไรคนอื่นได้บ้างเนาะ อย่างเช่น ลุงช่างเนี่ยครับ เป็นคนที่มีความถนัดมีความเชี่ยวชาญด้านช่างมากเนาะ การตกแต่งบ้านต่างๆนะครับ เขาก็สามารถแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ครับ ก็ทำคอร์สคุยกับลุงช่างขึ้นมา เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เปลี่ยนเป็นเงินได้แล้ว หรือทำ YouTube คุยกับลุงช่างขึ้นมา ก็สามารถหารายได้จาก YouTube ได้เช่นกันครับ สิ่งสำคัญคือคุณอย่าลอง นะครับ อย่าโทษทีครับ คุณอย่ากลัวที่จะลองครับ เริ่มต้นจากเล็กๆไปก่อนครับ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำ ทดลองทำในวงเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อทำอะไรฮะ เพื่อจะดูครับว่าผลตอบรับมันเป็นยังไง แต่แน่นอนครับ ในระหว่างที่เราทำสิ่งที่ชอบเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่ไม่ชอบเข้ามาด้วยเนาะ อันนี้ครับ วิธีการรับมือก็คือ1ฮะ ผมอยากให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายใหญ่ก่อน ลองระลึก ลองคิดถึงเสมอครับว่าไอ้เป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ เรื่องของรายได้ที่เราได้จากงานนี้ พร้อมทั้งซึมซับความสุขที่เราจะได้จากงานนี้มันมีอะไร แล้วเอาตัวนี้แหละครับไปต่อรองกับสิ่งที่ไม่ชอบครับ อันที่2ครับ เป็นการจัดเวลาให้เหมาะสมเนาะ ก็คือไอ้งานที่ไม่ชอบครับ คุณลองค่อยๆแบ่งเวลาเป็นช่วงสั้นๆในการจัดการมันเนาะ เราจะได้ไม่เบื่อครับ เวลาที่เราทำงานมันยาวนานเกินไป อันที่3ครับ ลองใช้เครื่องมือช่วยนะครับ เดี๋ยวนี้มี AI ต่างๆ มีซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ช่วยจัดการงานที่ซ้ำซ้อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอทแชทต่างๆ หรือ ChatGPT นะครับ สำหรับการตอบคำถามลูกค้า และสุดท้ายครับ ถ้ามันไม่ได้จริงก็ลองเอางานที่ไม่ชอบไปให้คนอื่นทำเนาะ ในระหว่างที่เรายังมีรายได้ไม่เยอะนะครับ เราก็อาจจะแบบหาคนใกล้ตัวมาไหว้วานมาช่วยทำก่อนนะครับ แล้วพอรายได้เราเริ่มเยอะขึ้น เราก็ค่อยๆเริ่มจ่ายเงินเขานะครับ หรือหาคนมาช่วยทำงาน หาทีมงานให้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การเปลี่ยนความชอบให้เป็นเงินเนี่ย 1ครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณชอบอะไร 2นะครับ สิ่งที่คุณชอบมันเปลี่ยนเป็นสินค้าเป็นบริการยังไง แล้วก็ทดลองขาย 3ครับ ถ้ามันมีสิ่งที่ไม่ชอบในงาน เราจะจัดการมันยังไง ก็ หาวิธีการในการจัดการให้เหมาะสมด้วยครับ ข้อคิดครับ เราเปลี่ยนความชอบเป็นเงินไม่ใช่เรื่องยากครับ เราสามารถเริ่มจากการที่เข้าใจตัวเองแล้วค่อยๆพัฒนาในสิ่งที่คุณรักไปเรื่อยๆ ความสำเร็จจะตามมาเองครับ สุดท้ายนี้ครับ วันนี้คุณรู้หรือยังครับว่าความชอบของคุณคืออะไร ลองเริ่มต้นค้นหา ลองเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสในการทำเงินของคุณได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับ หากมีคำถามใดๆอยากแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถตอบในเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ